สวัสดีครับผมพบกับช่องข้าวหอมแอนด์ผักกาดFamilyนะครับ วันนี้ก็อากาศเย็นๆนะครับ ในวัน วันที่เท่าไหร่นะวันที่สิบเก้านะครับสิบเก้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ก็จะพาพี่น้องมาผ่าไม้ไผ่นะครับ ผ่าไม้ไผ่ สีสุกนะครับ เตรียมไว้ ทำว่าวในฤดูกาลที่จะถึง หรือว่าในฤดูกาลต่อๆไปนะครับ ซึ่งไม้ไผ่ที่จะผ่านี้ก็เป็นไม้ไผ่ที่แก่จัดเลยนะครับไผ่สีสุก แก่จัดนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องตรงนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าผม ผมไปได้มาครับ ไปบูชาต่อจากพระอาจารย์มา พระอาจารย์ไปตัด ผมเคยไปบูชามาต่อต่อมา โอ้ ตอนนี้น่าจะ ประมาณสัก ไม่ต่ำกว่า ห้าปีนะครับ นะครับ จากการที่ผมได้ ลองเลื่อยดูนะครับ พระอาจารย์ตัดมาประมาณนี้นะครับ ผมก็มาตัดตรงนี้จะเป็นแผลปากฉลามนะครับ ผมก็มาใช้เลื่อยตัดนะครับ มันอาจจะไม่เห็นเป็นสีน้ำตาลเข้มเท่าไหร่เพราะว่ามันตากแดดครับ ตากแดดหนึ่งคือหนึ่งหนึ่งแดดแล้ว แต่เป็นไม้ไผ่ที่แก่จัดมากเลยนะครับ เป็นท่อนที่แก่ที่สุดที่เอามาวันนี้ครับ เอามาจากพระอาจารย์ครับ ผมเอามาประมาณ เอามาสี่ท่อนครับ อีกหนึ่งท่อนมันแตกนะ ก็ จะพาให้พี่น้องได้รับชมนะครับ ว่าเนื้อไม้จะเป็นยังไงแดงดีไหมนะครับ แล้วก็จะตากแดดนะครับ อันนี้เป็นไม้ไผ่ที่แก่จัดประมาณสองเมตรหน่อยๆนะครับนี่ จะทำว่าวที่ เอาไว้เล่นเอง อันนี้เป็นไม้ไผ่ที่ดีครับที่ดี แต่ผมไม่ได้ไปตัดเองไม่ทราบว่ามันปลายด้วนหรือเปล่า แต่คงไม่ด้วนหรอกครับ เพราะว่ามันแก่จัดมากเลย ผิวดีเนื้อดีครับ เนื้อ แดงจัดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะผ่าให้ ให้รับชมนะครับจะผ่าเลยนะครับ นะครับ ผ่าเลยนะครับ เป็นไม้ไผ่ที่แก่จัด บอกเลยว่า แก่จัด ผ่ายากแน่นอนครับ แต่ว่ามันยังสดอยู่ มันอาจจะผ่าง่ายกว่าไผ่ที่ ขอใช้อุปกรณ์เสริม ร้าน เพราะว่ามัน มันไม่ไปแล้วครับ ไม่ทราบว่ามันจะ ข้างล่างมันแตกมา ผ่ายากนะครับ เนื่องจากว่ามันแน่นครับ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวขวาน เราตั้งขึ้นดีกว่าครับ ตั้งขึ้นผ่าดีกว่า ไม่ตั้ง ตรงนี้แหละ จะได้มองเห็นครับพี่น้อง อ่ะ อือ เอาก็ได้ ใช้ขวานช่วยครับ
ว้าว ซื้อว่าวหน่อยครับ
ไม่มีคนจับให้ครับ หายากมากเลยครับพี่น้อง จะได้ไหม ตั้งขึ้นดู อืม ผ่าตั้งก็ได้พี่น้อง เออ แตกแล้ว เดี๋ยว กล้องมัน กล้องมันหันลงครับขึ้นอีกสักหน่อย โอ้ มันแก่จัดครับ ลำนี้นะครับ มาแล้วครับอยู่ข้างในเฮือนเลย
อยู่บ้านบ่
อยู่อยู่ครับอยู่ อยู่เพียน
ข้างในเหรอ กูกิน กูตู้ได้อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
กูกินอยู่บ้านบ่จ้านี่ ร้านแม่อยู่บ่ ข้างในบ่
โอเค ครับ โอ้โห นี่นะครับผ่าเสร็จแล้ว ดูผิวครับดูผิวดูเนื้อครับ แดงนะครับหนา นะครับ เป็นไม้ไผ่ที่แก่จัดนะครับ อายุน่าจะประมาณห้าปีขึ้นนะครับลำนี้ ประมาณห้าหกเจ็ดปี ผิวด้านนอกผิวด้านในครับ แดงครับข้อ ดำนะครับเสี้ยนดำเลยนะครับ แก่จัดเลยนะครับลำนี้นะครับ โอเค ผ่าได้แบบนี้ก็จะ ผ่าง่ายนะครับ นะครับ เดี๋ยว ก็จะผ่าอีกนะครับ แต่ว่าไม้หนาเนี่ยมันจะเป็นท่อนใหญ่ครับมันจะหนามากเลยแล้วก็มันจะเป็นไม้ชิ้นใหญ่นะครับ โอเค โอเค โอเคครับ โอเค เป็นไม้ที่สวยมากเลยครับ ท่อนนี้นะครับลำนี้ ได้มาจากพระอาจารย์ครับ ไปบูชามาจากพระอาจารย์ จะเอาไว้ทำว่าวเล่นเองครับเป็นเพราะว่าเป็นไม้แก่จัด ยากครับ ถ้าให้ท่านอื่นไปอาจจะเสียดาย แต่ว่ามันอาจจะแตก ตรงปลาย นะครับ ให้ดูนะครับไม้อันนี้ คะแนนเต็มสิบให้สิบ ครับ ให้สิบเอ็ดเลยนะ อันนี้ผมให้สิบเอ็ดเลยก็แล้วกันครับ ถือว่าเป็นไม้ที่ แก่จัด แล้วก็หนาครับทั้งแก่ทั้งหนาครับ ไม่ได้แก่อย่างเดียวครับ ครบเครื่องครับอันนี้นะครับ เครื่อง ทั้งแก่ทั้งหนานะครับเดี๋ยวผมจะผ่าเป็นสี่ ได้ไหมไม่แน่ใจว่าจะได้ไหมครับ เดี๋ยว มันจะได้ไหมเนี่ยน่าจะได้อยู่ น่าจะได้นะสี่ เดี๋ยวผ่าเป็นสี่ส่วนนะครับ
สวัสดีค่ะคุณพ่อ ทำอย่างเนาะ
เราไม่แซ่ไว้โยงคนครับ
ตอบดีๆก็ได้ไหมล่ะ
เดี๋ยวผ่าเป็นสี่ท่อนสี่ส่วน ไม่ทราบว่ามันจะได้สี่ไหม ไม้แก่เนี่ยผ่าง่ายครับเพราะว่ามันจะ แตกเป็นร่อง เลยนะครับครั้งเดียวเลย เนื่องจากว่ามันสองเมตรนะครับมันก็พอจะได้อยู่หรอกนะครับ สองเมตรนะครับ มันไม่ได้ มันไม่
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
มันไม่ยาวมากครับมันสองเมตร แต่ถ้ายาวมากมันจะ มันจะถือว่า ไม่หนา
ทำไมไม่ไผ่เอียง
มันอาจจะบางครับ
ทำไมไม่ไผ่เอียงล่ะ
นะครับเดี๋ยวผ่าแบ่งครึ่งอีกก็จะได้เป็นสองครับเป็นปีกคู่หนึ่งเลยนะครับ
ไม่ใช่มันเอียง
นะครับ
ทำไมผู้ใหญ่การแบบต้องทำสีแค่แบบนี้เลย
ปีกคู่หนึ่งเลยเดี๋ยว แต่งก่อนนะครับ
ไม้ไผ่มันเอียงอ่ะผู้ใหญ่การ เหลืออีกสักนิดหนึ่ง จะกลับไปที่จะ เพราะว่า พูดไม่รู้เรื่อง พูดครับ ไม่ครับ
โอเค ผ่าแบ่งอีกครับ เพราะว่า มันมันเสียดายไม้นะครับ มันไม่ตรง ทำไงให้มันตรงให้ ไม้แก่นี่ผ่าง่ายมากเลยนะครับ แชกเสร็จแล้วครับ นี่ น่าจะได้ปีกคู่หนึ่งนะครับนี่ สองเมตรนะครับ สวยเลยนะครับนี่ ไม้นี่เนื้อสวยเนื้อแดงแจ๋เลยนะครับนี่ ข้อดำ แต่ว่าไม้แก่จัดมันอาจจะมีข้อเสียคือ เวลามันแห้งนะครับมันแห้งมันอาจจะ แตกนะครับเพราะฉะนั้นอย่าให้โดนแดดมาก นะครับ ต้องตากในที่ร่มครับ ถ้าไปตากโดนแดดมากไม้มันจะเสียน้ำเร็วนะครับ น้ำมันจะระเหยจากผิวไม้เร็วรวดเร็วทำให้ไม้มันแตกครับพี่น้อง เราต้องให้ไม้มัน ค่อยๆน้ำระเหยออกจากเนื้อไม้ทีละนิดทีละนิด ไม้ถึงจะไม่แตกนะครับพี่น้อง แต่ถ้าพี่น้องเอาไปตากแดด แป๊บเดียวไม้จะแตกครับไม้เสียครับเพราะว่าน้ำมันระเหยจากผิวไม้จากเนื้อไม้รวดเร็วมันเกิดการคายน้ำที่รวดเร็วเกินไปทำให้ไม้แตกนะครับ มา สวยเลยครับไม้นี้ คะแนนเต็มสิบให้สิบเอ็ดนะครับไม้อันนี้ เอาไว้ทำว่าวของตัวเองครับ นี่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวท่อนนี้ก็จะผ่าเป็นสองซีกนะครับ ผ่าเป็นสองซีกเหมือนกันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้พาพี่น้องมาผ่าไม้ไผ่ ที่เป็นตอไม้นะครับ เนื้อแดงเข้มเลยนะครับแดงเข้ม เต็มสิบให้สิบเอ็ดครับไม้ลำนี้ท่อนนี้ เคยเห็นไหมครับเต็มสิบให้สิบเอ็ด ที่มีท่อนนี้แหละครับท่อนแรกที่
มาเลยค่ะ
ใส่ใส่งองอ
บนเลย ทำไมไม่ขอแล้วคะ
อันนี้อาจจะได้แค่ท่อนเดียว อีกท่อนหนึ่งมันมันติดข้อนะครับ ติดข้อนิดหนึ่ง เอ้ย ว่าใส่พอน
หน้าสุดตั้งแต่
ไถแล้วบ่ วานแล้วบ่ โอ้ อ่า ได้สามนะครับได้สาม อีกอันหนึ่งมันติดข้อนะครับพอดีแหละ มันติดข้อนะครับก็เอา เอาใช้ได้แค่ตรงส่วนที่ไม่เป็นข้อนะครับหรือว่าอาจจะทำอกว่าว นะครับ ได้อันนี้ก็ สวยงามครับนี่ ติดข้อนิดนึงก็เหลาตรงนี้ออกครับก็เป็นปีกได้ครับ ไม่รู้จะได้ไหม แต่น่าจะได้คิดว่าได้ครับ เพราะว่าไม้ไผ่ที่มันแก่เนี่ย มันจะต้องเหลาออกเยอะๆครับ เพราะว่ามันแข็งไงครับมันดีดไง มันจะต้อง เรียวเล็กนะครับ ไม่เหมือนกับไม้ไผ่อ่อนที่ ที่มันไม่แก่เต็มที่น่ะ มันต้องให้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 มันหนาครับ แต่ว่าถ้าเป็นไม้ไผ่แก่จัด มันบางก็ได้มันก็จะสามารถ ดีดเด้งดีครับอยู่ เพราะว่ามันแก่จัดครับ ดูครับ ก็นี่ดำเลยครับ ก็ดำครับ นี่แดงครับดำ ได้สามแล้วนะครับ สาม อันอีกอันหนึ่งนะครับมันติดข้อไม่เป็นไรครับ วันนี้พาพี่น้องมาผ่าไม้ไผ่ครับก็ ไม้ไผ่สวยๆนะครับเนี่ย สวยงาม เต็มสิบให้สิบเอ็ดครับท่อนนี้นะครับ ทั้งแก่ทั้งทั้งหนาครับ ทั้งแก่ทั้งหนาเลยครับอันนี้ เอาไว้ทำว่าวเล่น ตนเองครับ ไม้ชิ้นนี้ต้องมัดไว้นะครับเพราะว่า เป็น ไม้ที่แก่จัดนะครับ แต่ว่ามีร่องรอยตรงนี้ร่องรอยโดนฟันนิดหนึ่งครับ ร่องรอยโดนฟัน นะ เอาไว้ทำอกได้ครับตรงนี้เอาไว้ทำอกไม่เป็นไรครับ เพราะว่าโดนฟันครับ ก็จะได้หกหกชิ้นครับอันนี้น่าจะได้หกชิ้น อันนี้อันเมื่อกี้ได้สี่เนาะอันนี้จะ หก ไม่รู้ว่าจะได้หกไหมลองผ่าดูก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าจะผ่าให้ดูนานมันอาจจะนานเกินไป เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้ชมต่อ ผมว่าจะผ่าหกนะครับอันนี้ ก็เสียดาย ต้องผ่าได้เยอะที่สุดอันนี้ น่าจะพอได้อยู่ครับ หกหกน่าจะได้ไหม เกรงว่าจะไม่ได้ ได้ห้า เอาลองผ่าดูอาจจะได้ห้าครับ อาจจะได้ห้านะครับพี่น้อง ไม้ไผ่แก่มันผ่าง่ายมันจะแตกตามร่องลงไปเลยครับ อันนี้ก็จะได้สองครับแบ่งครึ่ง แต่ว่ามันมีรอยฟันครับ รอยที่ตัด เขาไปตัดแล้วเขาอาจจะบากไม้นะครับตรงนี้ นิดนึง เดี๋ยวลองเหลาดูก็ก็รู้ว่ามันจะได้ไหมถ้ามันไม่ได้ก็เอาไว้ทำอกหรือว่า คันสนูนะครับ
จะจะได้ พอจ่อย พอจ่อยการช่าง
แตกไปแล้ว
ไม่ตรงพ่อใหญ่กลาง
ไม่ตรงครับเพราะว่าไม้มันเอียงครับ ทำให้เรดาร์ในการ ผ่ามันไม่ตรง
โห อุ้ย รุนแรงจุง โอ้
ไม่ออก
ย สร้างขึ้น
เนี่ย ต้องใช้วิธีการผ่าตรงกลางเอา
ตั้งแต่ใจที่ดีสุด
เพราะว่าไม้มันฉีกแบบเอียงไปฝั่งหนึ่งมันผ่ายากครับทีนี้ ว้า เนี่ยแตกสะเลยครับพี่น้อง มันไม่ตรงครับเพราะว่า เพราะว่ามันผ่า
ฝนตกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
ได้ไหมอันนี้ พอได้ไหมเนี่ย อ๋อมันมีแผลตรงนี้ด้วยครับ อาจจะไม่ได้เนาะตรงนี้จุดนี้ไม่เป็นไรครับ ตรงนี้เอาไว้ทำอกครับ เพราะว่ามีมีแผลตรงนี้เนาะ อันนี้ล่ะ อันนี้เป็นส่วนที่สวยครับผมจะแบ่งเป็น เป็นสี่ท่อนมันจะได้ไหม น่าจะไม่ได้ครับน่าจะได้สาม สี่เกรงว่าจะ เออ ถ้าเป็นสี่เกรงว่ามันจะ เที่ยวตรงปลาย